คุณผู้ชมครับจากกรณีของนางสาวจารุวรรณวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นลูกค้าสาวเข้ามานั่งร้านอาหารตามสั่งริมแม่น้ำปิง ในพื้นที่ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร สั่งเบียร์และอาหารมานั่งกินชมวิว แต่ยังไม่ทันหมดขวดครับ เกิดมีปากเสียงกับป้ามีนาวัย หกสิบสอง ปี เจ้าของร้านอาหารตามสั่ง สุดท้ายเธอใช้มีดพกแทงป้ามีนาจนเสียชีวิตญาติรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลแต่สิ้นใจเสียชีวิต ตำรวจตามไปจับเธอได้ที่บ้าน แต่เธอกลับพูดสั้นๆเพียงว่าหนูง่วง ยังไม่ขอพูดชนวนเหตุ โดยก่อนวันเกิดเหตุสองวันครับ ก็วงจรปิดจับภาพสาววัย สามสิบสอง ปีนั่งดื่มเบียร์กับชายสองคนในร้าน ก่อนถูกชายเสื้อเหลืองหิ้วกลับไปบ้าน ผ่านมาสองวันจารุวรรณแค้นป้าร้านอาหารตามสั่ง ทำไม ป้าปล่อยให้ผู้ชายเอาตัวหนูไป จนกลับมาก่อเหตุแทงป้ามีนาจนเสียชีวิตล่าสุดเรื่องนี้ครับ ตำรวจมีการคุมตัวชายเสื้อเหลืองที่ปรากฏในคลิปได้แล้ว และชายเสื้อเหลืองก็มาให้ปากคำกับตำรวจ ซึ่งทางตำรวจสอบถามไปยังนางจารุวรรณและครอบครัว ว่าจะเอาผิดกับชายเสื้อเหลืองคนนี้ไหม แต่ว่าทั้งจารุวรรณและครอบครัวต่างปฏิเสธไม่เอาเรื่อง และชายเสื้อเหลืองก็ถูกปล่อยตัวไป จากเหตุการณ์นี้ครับทำให้สังคมเกิดคำถามว่าอะไรคือสาเหตุที่จารุวรรณตัดสินใจที่ไม่เอาผิดชายที่ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดตนเอง แต่กลับไปลงความแค้นกับป้ามีนา ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหาร และไม่ได้เป็นคนก่อเหตุแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้ครับทางพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็มีการรายงานข่าวนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วย โดยบอกว่าทำไมจารุวรรณดูย้อนแย้งไปหมด ทั้งที่ต้นเรื่องนี้มันเกิดจากไอ้ชายเสื้อเหลือง ไม่เอาเรื่องกับมัน แล้วไปแทงป้าทำไมงงอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้นะครับในเพจ Facebook ท่านเป่าได้ให้ข้อมูลว่าคดีนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคม หกแปด เมื่อจารุวรรณได้ใช้มีดจ้วงแทงป้ามีนาจนเสียชีวิต ที่ร้านอาหารตามสั่งในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร จารุวรรณเล่าย้อนถึงชนวนเหตุการณ์เกิดขึ้น ว่าคือวันที่ สิบแปด สิงหาคม ตนได้ไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านของป้ามีนาจนเมาไม่ได้สติ จากนั้นมีชายสองคนเสื้อดำและเสื้อเหลืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ก่อนที่เธอจะถูกพาออกไปและถูกล่วงละเมิดโดยไม่เต็มใจจารุวรรณให้เหตุผลกับตำรวจว่าเธอโกรธที่ป้ามีนาไม่ยอมปกป้อง และปล่อยให้ตนถูกผู้ชายพาไป แต่จากข้อมูลของคนใกล้ชิดและชาวบ้านระบุว่าในคืนนั้นป้ามีนาได้พยายามช่วยเหลือจารุวรรณแล้ว โดยบอกให้จารุวรรณไปนอนในห้องพักของลูกชายที่ไม่อยู่บ้านก่อน แต่จารุวรรณกลับไม่ยอม และเดินไปกับชายเสื้อเหลืองเองจากนั้นครับ ยี่สิบ สิงหาคม จารุวรรณได้กลับมาที่ร้านของป้ามีนาอีกครั้งหนึ่ง และมีการสั่งเบียร์มานั่งดื่ม และพูดคุยกันเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก่อนเธอจะบันดาลโทสะใช้มีดแทงป้ามีนากว่า สิบ แผล จนป้ามีนาเสียชีวิตในที่สุด ขณะที่บรรยากาศที่วัดศรีพิรมหมู่ที่สอง ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็บรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้าลูกสาวของป้ามีนาครับ ก็เรียกว่าร้องไห้แทบขาดใจ รอรับศพของผู้เป็นแม่ซึ่งเธอเล่าว่าเธอยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งแม่มีคนรู้จักในพื้นที่จำนวนมากไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครขายของตามประสาแกปกติไม่คิดว่าผู้ก่อเหตุจะลงมือทำร้ายแกขนาดนี้ซึ่งแกไม่เคยทำร้ายใครอยากฝากบอกคนที่ทำกับแม่ของตนเองว่าถ้าคนในครอบครัวคุณถูกกระทำบ้างคุณจะรู้สึกอย่างไรขอให้ได้รับโทษหนักๆและผลที่ตัวเองทำไว้อย่างสาสมขณะที่พลทหารนิรัตน์นะครับลูกชายของป้ามีนาครับเพิ่งไปเป็นทหารเกณฑ์เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมเพียงสามเดือนนะครับซึ่งพลทหารนิรัตน์นะครับก็มีการเดินทางมาถึงงานศพแม่ครับโดยมีผู้หมู่ขับรถมาส่งซึ่งทันทีที่เดินทางมาถึงนะครับพลทหารนิรัตน์ก็ขึ้นไปก้มกอดโลงเย็นที่มีร่างของผู้เป็นแม่อยู่ข้างในพร้อมกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจซึ่งพลทหารนิรัตน์เปิดเผยว่าพี่สาวโทรศัพท์มาระหว่างถือปืนประจำกายอยู่ที่ปราสาทตาควายพี่สาวบอกว่าไม่มีใครกล้าบอกรอจนกระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงบอกว่าทำใจดีๆนะแม่โดนแทงตายตนบอกกับแม่ว่าเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้เกิดเป็นลูกแม่กันอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาแม่ไม่เคยดุด่าว่าลูกเลยแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์สู้รบดุเดือดที่ชายแดนแม่ก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด